GPSC มุ่งมั่นส่งเสริมด้านการศึกษาของเยาวชน โดยเฉพาะในด้านนวัตกรรมนะครับ เป็นที่มาของโครงการ GPSC Young Social Innovator ที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่องมากว่า ห้า ปี มีผลงานที่ผ่านเข้าร่วมกิจกรรมกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ผลงาน ผลงานบางส่วนนะครับ สามารถยื่นจดสิทธิบัตร อนุสิทธิบัตร และผลงานบางส่วนสามารถพัฒนาต่อยอดไปสู่ธุรกิจที่ยั่งยืนได้อีกด้วยครับ
Process ของเรานะครับคือใช้ตัวไคโตซานกับซิงค์ออกไซด์เพื่อมาพัฒนาคุณภาพของผ้าย้อมครามในชุมชนนะครับ แล้วเราก็พัฒนากับผ้าอื่นๆด้วยนะครับ กัน ยู วี กันเชื้อรา แล้วก็ป้องกันสีตกสีซีด
จังหวัดของเราเนี่ยมีชาวบ้านมากมายเลยนะครับ ที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับการมัดย้อมผ้าคามขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผ้าคามครับ เราจึงหวังว่านวัตกรรมของเราเนี่ยนะครับจะช่วยเพิ่มมูลค่าของเศรษฐกิจในจังหวัดของเราได้ แล้วก็ช่วยเพิ่มรายได้ของชาวบ้านในชุมชนของเรา
ผ้าคามของเรานะครับมันก็สวยอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้ามีกระบวนการของเราเนี่ยก็จะทำให้ผ้าของเรานะครับน่าซื้อมากขึ้นนะครับ
การพัฒนาผ้าพื้นเมืองด้วยไคโตซานจากจังหวัดสกลนคร ฝากตัวด้วยนะครับ
ทีม Better Life Battery กับผลงานแบตเตอรี่ลิเธียมซัลเฟอร์ จากขั้วแคโทดถ่านกัมมันต์ข้าวเหนียว ที่ผ่านการฉายรังสีและปรับปรุงคุณภาพ อธิบายง่ายๆนะครับ ก็คือการผลิตขั้วของแบตเตอรี่ลิเธียมซัลเฟอร์ได้จากข้าวเหนียว แถมยังสามารถช่วยกักเก็บพลังงาน ได้มากกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมซัลเฟอร์ที่มีอยู่ในปัจจุบัน โดยขั้วแบตเตอรี่นี้นะครับ ผ่านกระบวนการอาบรังสีแกมมา ซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ต่างจากกระบวนการดั้งเดิมที่ต้องใช้สารเคมีครับ
เรื่อง energy storage หรือว่าการที่พัฒนาแบตเตอรี่เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งสำคัญที่ต้องตอบโจทย์การผลิตพลังงานที่เพิ่มมากขึ้นในอนาคต ทุกวันนี้เราจะเห็นว่ามีอุปกรณ์ไฟฟ้าหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์หรือ อี วี car ที่จำเป็นต้องใช้พลังงานในการขับเคลื่อน เราอย่าไปโฟกัสกันตรงแค่สร้างพลังงาน เราต้องมาโฟกัสตรงทำยังไงที่เราจะกักเก็บพลังงานนั้นไว้ได้มากที่สุด โดยที่แบตที่เรามีปกติแล้วเนี่ยถ้าเทียบเป็นโทรศัพท์ เราใช้ได้ไม่ถึงวันก็หมดแหละ แต่ถ้าแบตชนิดนี้ที่เราพัฒนาขึ้นขั้วที่เราพัฒนาขึ้นสามารถรองรับโทรศัพท์ให้สามารถใช้ได้นานถึง สองถึงสาม วัน โดยไม่ต้องชาร์จเลยระหว่างนั้น
อาเชตาโปรตีนสกัดจากจิ้งหรีด ผลิตภัณฑ์สำหรับคนรักสุขภาพและรักโลก เพื่อทดแทนเวย์โปรตีนจากนมโค โดยในจิ้งหรีดนะครับมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อกล้ามเนื้อ อีกทั้งเป็นแมลงขนาดเล็กที่มีไฮโดรไลเซตโมเลกุลเล็กทำให้ร่างกายดูดซึมได้ง่าย มีโปรตีนที่จำเป็น เก้า ชนิด มี บี ซี เอ เอ สูง ดีต่อการสร้างกล้ามเนื้อ และมีส่วนผสมของไคติน ช่วยลดไขมันและคอเลสเตอรอล ช่วยต้านอนุมูลอิสระสำหรับตัวผลิตภัณฑ์ ก็คิดค้นมาเพื่อตอบโจทย์กลุ่มคนทุกเพศทุกวัย
นวัตกรรมของของเราเหรอครับ คือเรามีไคติน
ตัวนี้ก็จะช่วยในการเผาผลาญมันจะทำให้โปรตีนของเราดูดซึมได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ
ระบบเผาผลาญเรา แล้วก็ระบบเผาผลาญจะดีขึ้น
รวมถึงยังมีขนาดโมเลกุลที่มันเล็กมากนะคะก็คือจะดูดซึมโปรตีนได้ดีค่ะ
อืม
คนสูงอายุนะครับเขาไม่สามารถรับประทานเนื้อได้
อืม อ๋อ
เราเขาก็สามารถรับประทานโปรตีนเสริม จริงๆ เป็นโปรตีนชนิดไหนก็ได้ครับ แต่ว่าโปรตีนของเราก็มี production ที่ environment friendly ครับอาชต้าเรารู้นะครับว่าผลิตภัณฑ์เราไม่สามารถเปลี่ยนโลกได้ทันที แต่เราเชื่อว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเปลี่ยนโลกไปด้วยกันครับ
นวัตกรรมของเราคืออะไรครับ
คือวัสดุลอกลายพิมพ์นิ้วมือและสกัด ดี เอ็น เอ ที่มีคุณภาพสูงจากวัสดุท้องถิ่นสำหรับใช้ในงานนิติวิทยาศาสตร์ค่ะ
<laughs> ได้ได้
วัสดุลอกลายพิมพ์นิ้วมือจากพอลิเมอร์ธรรมชาติค่ะ
อันนี้มันทำมาจากอะไรนะจ๊ะ
ทำมาจากยางพาราเป็นตัวหลักค่ะ แล้วก็จะมีโปรตีนไฟเบอร์อินเป็นตัวเสริม แล้วก็จะสกัดได้จากไหมพันธุ์นางน้อยศรีสะเกษแล้วก็ไหมพันธุ์อีลี่ค่ะ คือมันจะดีกับตำรวจ
อืม
พิสูจน์หลักฐานนะคะ คือในประเทศไทยเนี่ยใช้เทปใส สาม เอ็ม ค่ะ ด้วยความที่มันย่อยสลายไม่ได้ แล้วมันก็ไม่สามารถสกัดหา
อืม
ดี เอ็น เอ ได้ด้วยค่ะ ในต่างประเทศเนี่ยเขาใช้ไอโซมาร์คค่ะ
อือฮึ
ซึ่งไอโซมาร์กเนี่ยมันมีราคาที่แพงมากแต่ว่ามันสามารถสกัด
อืม
ดี เอ็น เอ ได้ แล้วก็สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้ด้วย
อือฮึ
ซึ่งพวกเราก็เลยแบบว่าลองมาคิดค้นดูให้มันดีกว่าเทปใส สาม เอ็ม และเทียบเท่ากับไอโซมาร์ค
อืม อา
ก็เลยกลายมาเป็นวัสดุลอกพิมพ์นิ้วมือ วัสดุของเราเนี่ยค่ะ ก็จะแบบว่าสามารถช่วยลดโลกร้อนได้ด้วยค่ะ ตัวนี้มันสามารถย่อยสลายได้ค่ะ
อา
สามถึงสี่ เดือนเลยนะคะ สามารถเอาไปสกัดหา ดี เอ็น เอ ได้ค่ะ ลอกได้สกัดได้ย่อยสลายได้ราคาถูกถูก
ลอกได้สกัดได้ย่อยสลายได้ราคาถูกถูก
ผลงานเหล่านี้นะครับจะเป็นตัวแทนจากโครงการ GPSC Young Social Innovator ร่วมจัดบูธแสดงผลงาน และนำเสนอแนวทางดำเนินธุรกิจ ในงาน Techsauce Global Summit สองพันยี่สิบสาม เพื่อพิสูจน์ว่านวัตกรรมของเยาวชนไทย สามารถพัฒนาเป็นธุรกิจได้จริง สร้างความยั่งยืนต่อทั้งชุมชน สังคม และธุรกิจของตนเองต่อไปครับ GPSC นวัตกรรมพลังงานสรรสร้างอนาคต Smart Energy for Evolving Life.